เรามาดูนี่ครับ นี่ครับ ของหากินยากครับ ลูกปาล์มฟอกเทลเชื่อมครับผม มาดูกัน
อร่อยเหาะเลยทุกคน ดีหรือยัง
นี่ครับเพื่อนๆ อยู่เรามาดูนี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกหมากนะ อันนี้มัน อันนี้มันจะเป็นลูกลูกปาล์มเรียกปาล์มฟอกเทล หรือคนคนไทยเขาเรียกปาล์มหางกระรอก
ใช่
ยายเอมจากปาจีนครับผมเนี่ยฮะ มาทำเนี่ยใส่ผมหน่อยนิดนึงอ่า <laughs> ออกกล้องออกกล้องครับผมใส่ผมหน่อย ก็คือมามาปอกไหนยายปอกโชว์เลย นี่ไหนยายปอกนะ ดูยายปอก ปอกเพื่อเอาเนื้อในมานะ ไม่ไม่ได้กินง่ายๆนะครับ เนี่ย
เข้าไปอืม
เนี่ย แต่ต้องระวังเรื่องยางนิดหน่อยแค่นั้นเองเนี่ยดูเนี่ยยายงัดแล้วปุ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวระวังมือนะยายยาย
เฮ้ย ไม่ออกออก
เป็นห่วงเป็นห่วง หรือว่ามืออาชีพอยู่แล้ว
ยิ่งออกง่ายยิ่งออกยาก
อ่าหลุดแล้วเนี่ยเนี่ยได้แล้วเนี่ยอ่าเนี่ยฮะ
แล้วก็เชื่อมตาลแล้วก็ใส่เท่านั้นไม่จบ
เราเชื่อมน้ำตาลถึงถึงต้มน้ำทิ้งเสร็จแล้ว ค่อยไปเชื่อมน้ำตาล
ต้องตั้งน้ำตาลต้องเชื่อมที่
แล้วค่อยเชื่อมน้ำน้ำเข้มข้นอีกทีนึงคือเชื่อมน้ำใสทีนึงว่าง่าย
น้ำตาลน้ำตาลไม่ให้เค็มไม่ให้ข้น
อ่า
ให้ลอยแก้วอ่ะ
อ่าแค่เราแก้วทีนึง
ใช่
แล้วค่อยมาเชื่อมน้ำเข้มข้นอีกทีนึง
อันนั้นจบจบ
นี่ครับเพื่อนหลังจากปอกยางออกนะปอกเปลือกเมื่อกี้ให้มีเปลือกขอด้วยหน่อยยาย เดี๋ยวหยิบหยิบหยิบมาให้ดูอันนึงเม็ดนึง เดี๋ยวเปรียบเปรียบเทียบกันนะ อันนี้คือที่มีมีเปลือกยางๆนะ ยายก็จะค่อยไล่ปอกเปลือกออกเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหม ขาวสะอาดขาวสวยโป๊ะเลย
แล้วก็ต้องไป
เดี๋ยวเราไปเชื่อมสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ช่องเทเลอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามานี่ครับมาดูการทำขนมแบบโบราณไม่ใช่โบราณขนมหายากมากกว่าว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปดูนะครับเป็นอะไรไปดูเลยฮะไปเลยไปเลยลุยไปเลยดูนี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกหมากนะอันนี้มันอันนี้มันจะเป็นลูกลูกปาล์มเรียกปาล์มฟอกเทลหรือคนคนไทยเขาเรียกปาล์มหางกระรอก
ใช่
นี่ครับ ลูกมันเอามาทำอะไรเหรออ๋อนี่ฮะมาดูนี่นี่ ยายเอมจากปาจีนครับผมเนี่ยฮะ มาทำเนี่ยใส่ผมหน่อยนิดนึงอ่า <laughs> ออกกล้องออกกล้องครับผมใส่ผมหน่อย ก็คือมา ปอกไหนยายปอกโชว์เลย นี่ไหนยายปอกนะดูยายปอก ปอกเพื่อเอาเนื้อในมานะไม่ไม่ได้กินง่ายๆนะครับเนี่ย
ถ้าไปบอกก็ทุบเลยออกนะเราแป๊บเดียวออก
ทุบออกก็ได้แต่ว่ามันมันช้ำป่ะ
ออกง่าย มันเนื้อทำเขาเอา
อ่าให้มันช้ำไม่ได้ปอกเหนื่อยยอมเหนื่อยหน่อยแต่ว่ากินอร่อยกว่า
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อืม นี่ ของหายากมากนะไม่ใช่ไม่ใช่เห็นง่ายๆนะเนี่ย
อืม
แต่ต้องระวังเรื่องยางนิดหน่อยแค่นั้นเองเนี่ยดูเนี่ยยายงัดละปุ๊บ อึ๊บเดี๋ยวระวังมือนะยายาย
เฮ้ย ไม่ออกออกออก
เป็นห่วงเป็นห่วง หรือว่ามืออาชีพอยู่แล้ว
ยิงออกง่ายยิงออกยาก
อ่าหลุดแล้วเนี่ยเนี่ยได้แล้วเนี่ยอ่าเนี่ยฮะ เนี่ยยายทำได้แล้วเสร็จแล้วก็เอามารวมไว้ในโน้นก่อน
ใช่
แล้วเสร็จค่อยปอกอีกรอบใช่ไหมปอกเอา
บอกเราล้างเรียบเรียบเลยอ่ะใช้ได้อืม
เอา ล้างให้เรียบ ก็เอามาปอกล้าง ปอกปอกผิวนะให้ให้หมดใช่ไหม
ให้เรียบเลยอ่ะ
อ่า
จะไม่กินเลยนะ
แล้วทำไงต่อยาย
แล้วก็ก็เอา เอาไปนั่นเอาไปต้มก่อน
ไปต้มก่อน
ต้มก่อนทิ้งน้ำทิ้งเดียว
ต้มต้มน้ำทิ้งไล่ยางทิ้งไว้ง่าย
ใช่
อ่า
แล้วก็เชื่อมน้ำตาลแล้วก็ดีใส่เท่านั้นไม่จบ
เราเชื่อมน้ำตาลถึงถึงต้มน้ำทิ้งเสร็จแล้ว ค่อยไปเชื่อมน้ำตาล
ต้องล้างน้ำตาลน้ำเชื่อมทิ้ง
น้ำเชื่อมทีนึง
อืมแล้วก็ไปเชื่อมนั่นแหละ
อ่า แล้วค่อยเชื่อมน้ำน้ำเข้มข้นอีกทีนึงคือเชื่อมน้ำใสทีนึงว่าง่าย
น้ำใสน้ำใสไม่ให้เค็มไม่ให้ข้น
อ่า
ถ้าให้ลอยแก้วอ่ะ
อ่าแค่เราแก้วทีนึง
ใช่
แล้วค่อยมาเชื่อมน้ำเข้มข้นอีกทีนึง
อันนั้นจบจบ
อ่าถึงจบ อ่าเดี๋ยวไปดูครับว่าเชื่อมแล้วเป็นไงบ้างมาดูกัน สวัสดีจ้าโอเคครับนี่ครับเพื่อนหลังจากปอกยางออกนะปอกเปลือกเมื่อกี้ให้มีเปลือกขอดูหน่อยยาย ยับหยิบหยิบหยิบมาให้ดูอันนึงเม็ดนึง นี่เดี๋ยวเปรียบเปรียบเทียบกันนะ อันนี้คือที่มีมีเปลือกยางๆนะ ยายก็จะค่อยไล่ปอกเปลือกออกเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหม ขาวสะอาดขาวสวยโป๊ะเลย
แล้วก็ต้องไป
เสร็จแล้วไปเชื่อม
ต้องต้องต้องต้มน้ำทิ้งเที่ยวนะเนี่ย
อ่าตอนทิ้ง
อืมแล้วก็มาเชื่อม
แล้วเชื่อมลอยแก้วทีนึงแล้วถึงเชื่อมน้ำข้นอีกทีนึง
ใช่ มันน้ำใสเกี้ยงใสเจียวเลย
อ่า
นี่ยามันน้อยล้างไม่เสียง
อ่าอ๋อโอเค เดี๋ยวค่อยล้างไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่
ทำความสะอาดไปเรื่อย
ไม่เชื่อแล้วเนี่ยพอติงนี่
อ่า อ่าฮะ
ยามันหมากอ่ะเผื่อว่าหมากไม่หมากเนี่ยวะ
ขาว อ๋อ อ่าฮะ
มันลูกหมากใช่ไหม
คนไม่รู้นึกว่าลูกหมากนะ
ใช่
ใช่ไหม
อืม เสือยังไม่รู้เลยเราก็เอาหมากมาใหม่เอามาใหม่เออ
เออเอาหมากทำไมใช่ไหมเออ
เนี่ยเราขูดขูดขูดแล้วขูดจนเกลี้ยงอ่ะ
ขูด ขาวโบ๊ะเลยไหม
อืมเอา
ขาวน่ากินมากเลยเนี่ย
แต่ไม่เชื่อมันน้ำตาลน้ำตาลก็ใสไหมใสก็สวย
อืม สวยเลย
อืม กินเลย
อร่อยด้วยเดี๋ยวปัญหาแต่ทำยากเหลือเกินเดี๋ยว
โอ้ยไปขั้นตอน
นะฝ่ายได้กินนะ
อืม คนเขาไม่ทำหรอกบอยแดงตั้งต้นตอนที่นั่นน่ะนะ
นะ คนไม่คนขี้เกียจทำนะมีมีเยอะแต่เขาไม่อยากขี้เกียจทำแต่ทำแล้วกินแล้วอร่อยเลยมันนะกินในทีอร่อยมากเลยยาย
ไม่อยากทำมันไม่เคย ไม่เคยกินเลย
เคยกินไหมพี่น้องให้กิน
ไม่เคยกินไม่เคย ไม่เคยกินยายอยู่จะแปดสิบเก้าสิบเลยไม่เคยเจอมากินอย่างเงี้ย
เออ ยายแปดสิบเก้าไม่ใช่เหรอใช่ไหม
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
หน้าก็เลยเก้า สิบขึ้นละเก้าสิบ
แต่เก้าสิบแล้วไหม
เดี๋ยวต้องล้างน้ำ
แล้วก็ลูกปาล์มนะครับมาต้มน้ำทิ้งไปแล้วก่อนรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวที่เราใส่ใบเตยเพื่อให้มันเพิ่มความหอมให้ขึ้นนะ ต้มทิ้งไปถ้าเกิดแต่ถ้าเราขูดไม่หมดเนี่ยมันจะมีความแดงๆขึ้นมาเหมือนยางมันออกฮะ ที่ลูกปาล์มมันจะมาออกสีแดงๆแปลว่าเราขูดไม่ค่อยหมดเท่าไหร่มันติดมาบ้างนิดหน่อยยางมันกัดให้เป็นสีสีชมพูสีแดงมาเนี่ย แล้วเราก็ต้มต้มต้มไปเรื่อยๆจนให้มันนิ่มขึ้นนะครับสุกแล้วก็นิ่มขึ้น แล้วค่อยๆแล้วอย่าเพิ่งใส่น้ำตาลรีบใส่น้ำตาลนะต้องต้มไปพักก่อนนะ แล้วถึงก็ใส่น้ำตาลที่หลัง ใส่น้ำตาลก็มีสองสูตรคือใส่แบบลอยแก้ว คือใส่บางๆหวานน้อยๆน้ำตาลใส่ตามความชอบใจเลย ชอบหวานมากก็ใส่มากชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย สมัยนี้รักสุขภาพก็ใส่น้อยหน่อยแล้วแต่แล้วแต่เรา เนี่ยฮะ เป็นของขนมกินของของหากินยากแบบหนึ่งเลยอ่ะ ซึ่งไม่เคยมีคนทำนะแต่ยายยอมปอกเพราะว่ามันอย่างที่บอกมันจะไม่ไม่ไม่ช้ำบางคนจะใช้วิธีการทุบเอาทุบเอาที่ที่ที่ลูกมันจะช้ำไง ที่เนื้อมันจะช้ำไม่เละๆไม่อร่อยเท่าอย่างนี้มันจะกรุบกรอบนุ่มนวล
อร่อยเหาะเลยทุกคน ดีหรือยัง